เฮาคือจนแท้เป็นคนบ้านนอกของเล่นบ่มีเสื้อผ้าบ่งามแม่บ่อยากเฮ็ดงานประจำสอนให้ทอเสื้อได้บ่สิมาทอเสื้อเฮ็ดหยังมันสิไปเฮ็ดหยังกินได้ปฏิเสธสุดฤทธิ์สาดตัวเนี้ยมันมีความสวยงามมันงามกว่าที่สิไปเป็นสาดปูหนังมันต้องเป็นได้มากกว่าสาดปูหนังเฮาใส่ไอเดียเฮาใส่ความคิดเข้าไปขอแค่ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนี่ยเฮาเชื่อมั่นว่ามันงามมันเป๊ะมันปังมันปัวป้าซื้อมาแต่ไสจังซี่แหมรายได้ต่อเดือนก็สิอยู่ประมาณ 600,000 ถึงประมาณเกือบล้านเนาะ เป็นคนมหาสารคามนะครับตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเนี่ยเฮาสิรู้สึกว่าเฮาคือจนแท้เฮาเป็นตัวน้อยๆเป็นคนบ้านนอกตามท้องนาเขาไปเรียนในเมืองเฮาสิรู้สึกว่าต้นทุนเฮาหน่อยกว่าหมู่ของเล่นบ่มีเสื้อผ้าบ่งามคนอื่นหมู่เฮานี่คือป้าดกระเป๋างามคักเสื้องามคักเฮาก็รู้สึกว่าโตเฮานี่น้อยคักตัวเนี่ยมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เฮาพยายามผลักดันมาตั้งแต่น้อยเฮ็ดจังไดก็ได้เฮ็ดให้เจ้าของเนี่ยมีตัวตนในสังคมให้เขาเจ้ายอมรับในความสามารถของเฮา สิ่งหนึ่งที่มันมีอยู่ลึกๆในหัวใจก็คือว่าเฮาต้องดันฐานะหรือว่าความเป็นอยู่ของเฮาเนี่ยจุดเนี่ยเป็นแรงผลักดันที่ดีคักๆ แต่ก่อนเขาทำงานประจำคือมันมั่นคงค่ะคือมันเป็นงานที่ดีตอนที่เริ่มเกิดไอเดียนี่ผมบ่ได้มีต้นทุนสูงเนาะก็คือมีเงินบ่ได้หลายเรามาบอกแม่ว่าแม่บ่อยากเห็นงานประจำสอนให้ทอเสื้อได้บ่แม่บ่สนับสนุนปฏิเสธสุดฤทธิ์สิมาทอเสื้อเฮ็ดหยังมันสิไปเฮ็ดหยังกินได้ก็เลยพยายามอธิบายฟังว่านี่มีไอเดียแบบนี้วัสดุหลักก็คือเสื้อกกครับผมเสื้อกกทอมือที่แม่ๆป้าๆอยู่ทั้งภาคอีสานเขาเจ้าเอามาทอจากต้นกกสาดตัวเนี้ยมันมีความสวยงามมันงามกว่าที่สิไปเป็นศาสตร์ปูหนังมันต้องเป็นได้มากกว่าศาสตร์ปูหนังก็พัฒนาต่อกลายมาเป็นกระเป๋าจักสานมีเงินอยู่ประมาณแค่ประมาณ10,000เดียวจากเงิน10,000เนี่ยเขาสามารถเห็นหยังได้แน่หลายคนอาจสิคิดว่ามันบ่น่าเป็นไปได้เพราะว่าผู้ใดที่อยากมีกิจการเป็นของตัวเองเนี่ยนะเขาเจ้าสิคิดว่ามันต้องมีเงินก้อนใหญ่ๆแต่ว่าเขาเจ้าลืมคิดว่ามันบ่ได้เริ่มจากตรงนั้นมันเริ่มจากใจ เฮาใส่ไอเดียเฮาใส่ความคิดเข้าไปเอามาลองขอแค่ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนี่ยเฮาเชื่อมั่นว่ามันงามมันเป๊ะมันปังมันปัวก็คือมันมีโจทย์หนึ่งที่เฮาตั้งไว้ตอนที่สร้างแบรนด์ก็คือว่าเฮาสิเฮ็ดกระเป๋าวัสดุไทยจังใดให้ความเป็นไทยเนี่ยมันเบิ่งเก๋มันเบิ่งแบบ modern ป๊าดเก๋คักอุ้ยซื้อมาแต่ไสจริงๆอยากซื้อนำนี่คือโจทย์แรกอะเฮาพยายามตอบโจทย์ตีโจทย์เจ้าของให้มันได้ตอนแรกนี่ก็คือเฮ็ดประมาณแค่บ่ถึง10ใบพอมันออกมาแล้วมันดังมันสวยมันงามคนก็บอกต่อขายได้ใบหนึ่ง2ใบก็เอาเงินตรงนั้นแหละมาหมุนต่อหมุนต่อเรื่อยๆจาก5ใบกลายเป็น10ใบเริ่มเป็น100ใบแล้วครับ ลูกค้าของจักสานสิแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกจะเป็นคนไทยที่อยู่ในเมืองไทย กลุ่มที่2คนไทยแต่ว่าอยู่ต่างประเทศ กระเป๋าไทยๆอยากเอาไปถืออยู่ปารีสอยากเอาไปถืออยู่ลอนดอนจังซี่แหมมันงามแท้มันถึกใจมันถึกอกถึกใจ คนที่มักอีหยังที่มันเด่นๆถือปุ๊บนี่คนต้องมอง ความรู้สึกว่าอยากฉีกกฎอยากแหวกแนว สิ่งที่มันโดดเด่นของเฮาก็คือการเล่นสีพัฒนาดีไซน์ออกมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้ก็เกือบ100 ลายแล้วครับวัยรุ่นก็ถือได้วัยรุ่นก็เป็นลูกค้าประจำของเฮาตอนนี้รายได้ต่อเดือนของจักสานก็สิอยู่ประมาณ 600,000 ถึงประมาณเกือบล้านเนาะประมาณนี้ก็คือต่อเดือนแต่ว่าบ่ทันได้หักค่าใช้จ่ายครับผม เฮาได้ซอยเหลือชุมชนกระจายรายได้ที่เฮาสร้างมาเนี่ยไปสู่ช่างทอจริงๆตอนนี้ก็คือแม่ๆช่างทอที่สั่งประจำของจักสานมีเงินเดือนประมาณ10,000ถึง 20,000 บาทปัจจุบันเนี่ยที่มีหลักๆก็คือมีอยู่ประมาณ 3-4 ครอบครัวนะครับก็คือกระจายกันอยู่ในภาคอีสานอยากให้มันเพิ่มเป็น10เป็น100ครอบครัวแล้วก็เฮ็ดให้ศูนย์เรียนรู้ของจักสานเนี่ยมันใหญ่ขึ้นครับ พยายามจับความฝันให้ได้หาความฝันให้พ่อว่าเจ้าของเนี่ยมีความฝันหยังอยากเป็นหยังอยากเฮ็ดหยังแล้วพยายามก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวพยายามสร้างพลังบวกให้เจ้าของคิดบวกคิดว่าเจ้าของเฮ็ดได้ทำได้บ่มีผู้ใดมาดันเฮาดอกเฮาต้องดันเจ้าของแล้วมื้อนึงความสำเร็จมันสิมาหาเฮาเฮ็ดสิ่งนั้นน่ะด้วยใจรักแล้วเฮ็ดซุมื้อซุมื้อทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮามีอ่ะให้กับมันแล้วสุดท้ายมื้อนึงมันสิเป็นของเฮาความสำเร็จมันสิเป็นของเฮาจ้ะ